สวัสดีครับเคาเจอร์คลาสครับเราคัสสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสริมให้กับท่านถึงที่ที่นี่ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ7กับดักครับในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรซึ่งมาจากประสบการณ์ของเราในฐานะที่ปรึกษาในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับอันแรกเลยครับการที่ขาดความเป็นตัวตนซึ่งอันนี้ต้องเข้าใจนะครับหลายๆองค์รกรเนี่ย ต้องการที่จะให้ภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยสะท้อนออกไปภายนอกให้คนรู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้มันอาจจะไปตรงใจคนรุ่นใหม่หรืออยากจะให้ลูกค้ามองเราในภาพลักษณ์บางอย่างแต่การที่เราเป็นคนอื่นเนี่ยมันเป็นไม่ได้จริงครับแล้วก็เป็นไม่ได้นานเป็นตัวเราเองง่ายที่สุดนะครับเพราะงั้นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันต้องสะท้อนมาจากสิ่งที่เราเชื่อวิธีปฏิบัติของเราที่มันพาเราจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน เราสามารถที่จะต่อยอดเราสามารถที่จะเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างลงไปได้แต่มันยังต้องรักษาความเป็นตัวเรารักษาความเป็นดีเออของเราอยู่เพื่อแยกเราให้แตกต่างจากคนอื่นๆกับดักที่สองนะครับก็คือเน้นเปลือกมากกว่าแก่นเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยหลายๆคนได้เห็นออฟฟิศของ Google ใช่ไหมฮะที่เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเขามีเฟสิลิตี้ต่างๆ เขาตกแต่งสถานที่ให้มันดูคูลให้มันดูแตกต่างมาจากออฟฟิศทั่วไปมีอาหารกลางวันเลี้ยงฟรีมีขนมมีอะไรให้ทานฟรีความตั้งใจของเขาเนี่ยเขาต้องการให้คนเนี่ยมาออฟฟิศแล้วก็มาพื้นที่ส่วนกลางหรือคอมมอนแอเรียตรงนี้เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกิด collaboration ในการทำงานมันสะท้อนมาจากคอเวลูขององค์กร ไม่ใช่แค่เราอยากจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เท่านั้นหรืออยากจะทําให้มันดูดีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างองค์กรแก่นสําคัญกว่าเปรอะครับประการที่สาก็คือขาดการมีส่วนร่วมของคนในองค์กรการสร้างองค์กรของหลายๆองค์กรเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเกิดจากคนไม่กี่คนนะครับในการพูดคุยกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะถามว่ามันผิดไหมจริงๆไม่ผิดนะครับเป็นเรื่องที่ผู้บริหาร ผู้ก่อตั้งองค์กรจะต้องเป็นคนตัดสินใจเป็นคนเลือก c o r ว values หรือเป็นคนตั้งต้นมันอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนที่รู้ว่าองค์กรจะไปทางไหนรู้จักตัวเราเองมากที่สุดกว่าคนอื่นๆแต่การที่เราไม่สร้างการมีส่วนร่วมหรือไม่เปิดโอกาสให้พนักง,งานมีส่วนร่วมบ้างเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันเขาก็จะรู้สึกเหมือนว่าอันนี้มันเป็นคําสั่งเหมือนกฎระเบียบอื่นๆที่มันมีในองค์กรนั่นเอง เพราะอย่างน้อยที่สุดในกระบวนการการสร้างวัฒนธรรมองค์กรก็ควรจะสร้างการมีส่วนร่วมของเขาทางใดทางหนึ่งด้วยให้เขารู้สึกว่าเขามีส่วนในวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆ engagement ที่มีต่อวัฒนธรรมองค์กร commitment อะไรต่างๆมันจะมากขึ้นครับประการที่4ความเข้าใจที่ว่าวัฒนธรรมองค์กรเป็นเรื่องของ HR เท่านั้นหลายองค์กรเนี่ยไปคาดหวังหรือไปมอบหมายงานชิ้นนี้ให้ HR ทํา พอภาพเริ่มต้นเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นงานของ HR คนอื่นๆหรือหน่วยงานอื่นๆหรือผู้บริหารน่ยมีหน้าที่สนับสนุนหรือทําตามสิ่งที่เอชอาบอกเท่านั้นซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับวัฒนธรรมองค์กรมันเป็นเรื่องของทุกๆคนในองค์กรคนที่หล a d วัฒนธรรมองค์กรจริงๆคือผู้บริหาร HR เป็นแค่ facilitator เป็นคนที่ช่วยให้กระบวนการการสร้างวัฒนธรรมองค์กรมันเกิดขึ้นโดยการมีส่วนร่วมของหน่วยงานต่างๆ ที่ไม่ใช่ h ออย่างเดียวเพราะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าการที่เราทำเรื่องเคาเจอร์หรือเราไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันคือการไปช่วย HR ไปช่วยให้ KPI หรืองานของ HR เนี่ยสำเร็จซึ่งอันนั้นมันห่างไกลจ,จากความเป็นจริงหรือวัตถุประสงค์ของวัฒนธรรมองค์กรมากๆเลยนะครับประการที่6นะครับก็คือความไม่เสมอต้นเสมอปลาย หละหลายองค์กรเนี่ยการสร้างรง่วมองค์กรเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเน้นในช่วงแรกเยอะโดยเพพาะเรื่องการสื่อสารเปิดตัวใหญ่โตบางคนก็ลงทุนลงแรงลงเงินไปกับเรื่องการเปิดตัวรงองค์กรหรือการสื่อสารค่อนข้างมากหรือการ i m p พ e m e n ตต่างๆก็ส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นหรือให้น้ำหนักในช่วงแรกเป็นหลักพอไปสักพักก็แผ่วปลาย สิ่งอันนี้มันอาจจะมาจากหลายๆสาเหตุหนึ่งในนั้นก็คือการที่เราให้งานแบบนี้มันเป็นงานของไอชาอย่างเดียวด้วยนั้นคนอื่นก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่งานของตัวเองเพราะฉะนั้นโมเมนตัมมันก็ไม่เกิดการสร้างวัฒนธรรมกร่อนมันต้องทําต่อเนื่องครับยิ่งทํายิ่งเข้มข้นไม่ใช่ยิ่งทํายิ่งแผ่วสาเหตุอย่างหนึ่งที่มันทําให้ไม่เกิดอิมเพลอะไรก็เพราะว่าเราไปนในเรื่องการสื่อสารเด่เพียงอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วการสรื่อสารมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับในการสร้างวัฒนธรรมกร่อนนะครับแลข้ขอ7 กับดักสุดท้ายก็คือผู้บริหารไม่ได้เอาจริงซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอเลยนะครับว่า Key Success Factor ที่สำคัญที่สุดในการสร้างมองก่อนก็คือการเอาจริงเอาจังของผู้บริหารแต่หลายครั้งเนี่ยผู้บริหารจะรู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่ในการแค่ไปสนับสนุนคอยอนุมัติคอยไปไปรากฏตัวคอยทำตามสคริปที่ HR หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาบอกให้ตัวเองทำอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย วฒนธรรกรมันเป็นเรื่องใหญ่มาครับมันไม่แพ้เรื่องกลยุทธ์องค์กรมันไม่ได้แพ้เรื่องธุรกิจต่างๆไม่ได้แพ้เรื่องของเอนจินสำคัญๆที่มันขับเคลื่อนองค์กรอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเอนจินสำคัญด้วยแล้วเนี่ยผู้บริหารต้องลุกขึ้นมานำวัฒนธรรมองค์กรนะครับไม่ใช่เป็นแค่ผู้สนับสนุนเท่านั้นเองและนี่ก็คือเจ็ดกับดักนะครับที่มักจะพบเจอในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ใน ข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายๆข้อเนี่ยนะครับก็ลองมาทบทวนดูนะครับแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนครับวันนี้ยังไม่สายนะครับจะช่วยทําให้ความตั้งใจของท่านในการสร้างรูมองค์เนี่ยมันสำารธิ์ผลได้มากยิ่งขึ้นครับแล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ